สวัสดีค่ะชาวราศีพฤษภทุกท่าน คลิปนี้มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีพฤษภนี่ก็เป็นชาวธาตุดินนะคะสัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปวัวนะคะ ก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะแล้วก็มั่นคงใน สิ่งที่คิดหรือว่าตัดสินใจ จะทำนะคะก็สามารถที่จะเดินไปตามแผนนะคะเพื่อให้ก้าวสู่ความสำเร็จนะคะไม่ท้อถอยนะคะหรือยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มานะคะ คือไม่ค่อยเป็นคนที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆนะคะก็เป็นอิทธิพลของเดือนเกิดนะคะแต่ก็จะซับซ้อนหรือว่าเปลี่ยนแปลงไปก็ขึ้นอยู่กับปีเกิดนะคะวันเกิดแล้วก็เวลาที่เกิดด้วยนะคะโอเคเราก็มาดูไพ่กันนะคะเดือนนี้นะคะดูไพ่ตัวตนก่อนนะคะไพ่ตัวตนก็จะได้ไพ่6คทานะคะ Six Wands ก็เป็นไพ่เกี่ยวกับส่วนใหญ่พวกคทาเนี่ยจะหมายถึงเกี่ยวกับการงานนะคะก็เป็นเกี่ยวกับการงานที่ ได้รับชัยชนะมาหรือว่าฝ่าฟันมา แต่ว่ามันกลับหัวก็อาจจะช้าไปนิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักนะคะเราก็ประสบความสำเร็จแต่ก็ช้าไปหน่อยนะคะ อันนี้คือตัวตนนะคะแล้วยังได้ไพ่ The Sun นะคะเดือนนี้ได้ไพ่ The Sun ถึง2ใบนะคะ เดือนมีนาคมนี้ชาวพฤษภนี้จับได้ไพ่ที่เป็น เราเปิดไพ่2สำรับนะคะก็จะมีไพ่ที่เหมือนกัน2คู่นะคะก็คือไพ่ The Sun นะคะก็เป็นเด็กขี่ม้าขาวนะคะก็เป็นพระอาทิตย์นะคะก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะส่วนใหญ่จะหมายถึงการยิ้มรับ ความสำเร็จที่จะก้าวมาสู่นะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องแห่งความยินดีนะคะ ก็เป็น The Sun มีแสงในตัวเองนะคะไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะเราสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างได้สำเร็จนะคะมันหมายถึงว่าความไงอะความ หมายถึงพลังอำนาจด้วยอะที่จะทำให้เราสำเร็จไปได้นะคะแต่ก็มันก็เป็นไพ่ที่ว่ากลับหัวนะคะก็บางคนก็อาจจะมีปัญหานะคะ คือมันเป็นไพ่ที่ดีและอยู่ในตำแหน่งตัวตนก็หมายถึงว่าท่านสามารถที่จะเดือนนี้อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในตัวของเรานะคะแต่การที่เป็นไพ่กลับหัวมันก็อาจจะหมายถึงว่าถ้าเกี่ยวกับโรคภัยก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับพวกเลือดหรือไม่ก็เกี่ยวกับสายตานะคะหรือไม่ก็ ความรู้สึกเหมือนกับว่าท้อถอยหรือว่า รู้สึกขี้เกียจอ่ะมันถึงว่าเรารู้สึกเหนื่อยๆนะคะเพราะว่ามันกลับหัวมันก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ความยินดีก็ยังมีให้มาอยู่นะคะถ้าความรู้สึกก็อาจจะเหนื่อยนะคะ อันนี้ก็คือตัวตนของท่านนะคะ แล้วก็ ไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปก็ได้ไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ Page of Pentacles นะคะเด็กถือเหรียญนี่ก็เป็นสิ่งก็เป็นไพ่ที่ดีคล้ายๆกับ The Sun นะก็คือว่าจะมีโอกาสเข้ามานะคะเตรียมรับกับโอกาสดีๆที่เข้ามารวมถึงเงินด้วยนะคะ ข้างๆนี่ค่ะก็จะเป็นไพ่ Ten Wands นะคะก็เป็นไพ่10คทานะคะคทาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานอีกแล้วนะคะในเดือนนี้ก็ อาจจะ มีงานให้ทำเยอะนะคะต้องทำด้วยตัวเองนะคะแต่เป็นไพ่กลับหัวก็เริ่มซาซาแล้ว มันก็ไม่ถึงกับขี้เกียจมากนะคะแต่ว่าอาจจะหมายถึงว่างานมันก็เราเริ่มควบคุมได้แล้วนะคะบางคนก็รู้สึก ก็จะรู้สึกว่าเหนื่อยๆแล้วทำมาเยอะแล้วอะไรพวกนี้นะคะก็สรุปไปเลยก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะเตรียมที่จะรับกับสิ่งดีๆเข้ามาหรือว่าโอกาสเข้ามานะคะงานการก็จะเริ่มปล่อยวางไปบ้างพอสมควรนะคะ อันนี้ก็คือไพ่สรุปแล้วก็ไพ่ตัวตนนะคะ แล้วก็มีไพ่อีกหนึ่งคู่ที่จับได้มานะคะการที่มีไพ่ซ้ำกันก็หมายถึงว่าเราอาจจะมีเรื่องที่จะต้อง โฟกัสหรือว่าพุ่งไปในด้านนั้นมากหน่อยนะคะไพ่อีกคู่นึงก็เป็นไพ่แห่งสติปัญญานะคะเป็นรูปตะเกียงนะคะเป็นไพ่ The Hermit นะคะก็เป็นนักบวชนะคะ ก็หมายถึง ความที่มีตะเกียงก็หมายถึงว่าเราก็จะมองเห็นแสงแห่งความสำเร็จที่อยู่ใกล้ๆนะคะ อะไรที่มีความรู้สึกว่ายังคิดไม่ออกเราก็จะคิดได้ออกนะคะอันนี้ก็ มันจะหมายถึงถ้าเกิด นิสัยหรือว่าอารมณ์ก็ประมาณว่าอยากจะไปอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะความรู้สึกมันก็ว่า เราอยากจะไปคัดกรองหรือว่า concentrate หรือว่าพุ่งอยู่กับงานหรือว่าสิ่งที่เรากำลังทำนะคะก็หมายถึงว่าเริ่มจะเบื่อเบื่อกับ ความวุ่นวายภายนอกนะคะหรือบางคนก็จะรู้สึกว่าโดดเดี่ยวนะคะบางคนรู้สึกว่า ฉันรู้สึกเหงาๆจังเลยนะอะไรเงี้ยเป็นความรู้สึกด้านจิตใจหรือไม่ก็เป็นกายภาพก็คือว่าบางคนอาจจะต้องไปอยู่ไกลบ้านหรือว่าช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เจอผู้คนหรือไม่ได้เจอคนที่เรารักก็จะเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ อันนี้แล้วไพ่ Hermit นี่นะคะ ก็เป็นไพ่กลับหัวด้วยนะคะก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ว่า อยากปลีกวิเวกอยากอยู่คนเดียวบางคนไม่อยากอยู่คนเดียวแต่ต้องอยู่คนเดียวก็จะรู้สึกเหงานะคะ ถ้าในด้านการงานนะคะก็อาจจะรู้สึกทำงานแบบ ยังมองไม่เห็นรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันยังไม่มองเห็นความสำเร็จได้อย่างโจ่งแจ้งนะคะเราก็อาจจะทำแบบว่า รู้สึกว่าไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะหรือว่า อยากจะพบเจอคือแบบว่าอยาก จะขอความช่วยเหลือจากคนใดคนหนึ่งนะคะ ส่วนด้านความรักนี่ก็คงจะแบบ ไม่ค่อยให้ความสนใจเท่าไหร่ความรักนี่ก็อาจจะเหมือนกับว่า เจอคนที่ว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะตัดสินใจที่จะคบต่อหรือไม่ใช่คนที่โดนใจจริงๆ 100% นะคะไพ่ Hermit นี่มันหมายถึงความรู้สึกที่ว่าอยากอยู่คนเดียวบางคนก็ชอบไปปฏิบัติธรรมนะคะถ้าพูดถึงอีกด้านหนึ่งก็จะชอบไปเข้าวัดเข้าวานะคะ อันนี้ก็คือการลักษณะของไพ่ที่ว่าเข้ามาในเดือนนี้นะคะมี2คู่นะคะ โดยทั่วๆไปนะคะก็มันก็จะมีไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะไพ่ The Moon นะคะก็เป็นความรู้สึกกังวลใจนะคะ ก็คล้ายๆกับไพ่ Hermit นะคะในเดือนนี้ บางคนก็อาจจะต้องไกลบ้านจริงๆด้วยหรือไม่ก็ต้องออกจากงานหรือว่าย้ายที่ทำงานย้ายที่เรียนคือเป็นการย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะได้ไพ่ Tower กลับหัวนะคะถ้าทางด้านสุขภาพก็หมายถึงพวกกระดูกและฟันและว่าการลื่นล้มนะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆคือการลื่นล้มนะคะ เพราะว่าไพ่ The Tower เนี่ยมันหมายถึงคนที่ว่าอาจจะต้องห่างบ้านนะคะแล้วก็เป็นการโยกย้ายที่ทำงาน ก็บางคนก็ไม่ค่อย happy กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะเป็นช่วงของการปรับตัวนะคะ ข้างๆไพ่ Tower ก็เป็นไพ่ The Hierophant นะคะก็เป็นไพ่นักบวชนะไพ่พระสังฆราชนะคะก็เป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนที่ว่าเปรียบเกี่ยวกับพวกองค์กรใหญ่ๆรัฐวิสาหกิจหรือว่าโรงเรียนวัดนะคะสถานศึกษานะคะสถานที่อบรมต่างๆนะคะไพ่นี้จะหมายถึงว่าการที่ว่าเป็น เกี่ยวกับพวกการศึกษานะคะบางคนก็จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการศึกษา การอบรมต่างๆนะคะหรือไม่ก็เป็น เรายังมีโอกาสที่จะได้ไปติดต่อเกี่ยวกับพวกสถานที่ราชการหรือว่าองค์กรใหญ่ๆนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปบริจาคหรือว่าการที่เราจะต้องไปเสียเงินนะคะมันเป็นไพ่กลับหัวนะคะ ถ้าหมายถึงความรู้สึกก็อาจจะหมายถึงว่า คนที่คิดจะทำอะไรบางอย่างที่ว่าอาจจะไม่ตรงไม่อาจจะไม่ไปทางเดินหลักอาจจะต้องเป็นทางซิกแซกไปนะคะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นความจริงๆแล้วเรามองว่าเป็นความฉลาดนะคะเหมือนว่าหาทางลัดว่างั้นเถอะ บางคนก็มีแฟนก็สามารถที่จะแบบเราไปอยู่ด้วยกันอย่างนั้นหมายถึงว่าคนที่แบบ ไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องมีพิธีรีตองเป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับพิธีรีตองมากจนเกินไปนะคะไพ่พระสังฆราชนี้นะคะ มันกลับหัวนะคะอะไรที่แบบว่าตรงตรงตรงนี้ก็จะไม่ทำนะคะ เราจะทำในสิ่งที่ว่าให้ผลประโยชน์ได้มากกว่าแล้วก็เป็นทางลัด ขี้เกียจเดินทางเยอะๆนะคะก็จะไปทางลัด มีไพ่เกี่ยวกับคู่ค้าอะไรพวกนี้นะคะเกี่ยวกับการกิจการค้านะคะสำหรับคนที่ต้องทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันอย่างเช่นมีรายได้อาจจะมีอาชีพหลายอย่างหรือว่าทำงานไปเรียนไปนะคะหรือว่า เรียนสองที่หรือว่าทำงานสองจ็อบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นเรื่องของการสมดุลชีวิตนะคะจับได้ไพ่ Temperance นะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะคนที่มีความรัก หลายๆคนนะคะ Temperance นี่ก็หมายถึงเกี่ยวกับการเดินทางนะคะเป็นรูปนางฟ้านะคะนางฟ้ามีปีกนะเป็นเทพไปแล้วกันเป็นเทพมีปีกที่ว่า เอาน้ำเทถ้วยเข้าหากันมันหมายถึงว่าเราเนี่ย ยืนอยู่ตรงกลางนะคะของด้านซ้ายด้านขวานะคะถ้าเราเอียงไปทางซ้ายนะขวาก็กระดกขึ้นซ้ายก็ลง เอียงไปทางขวามันก็ด้านหนึ่งก็ขึ้นด้านอีกด้านหนึ่งก็ลงก็เป็นการที่ว่าเราจะต้องอยู่ให้พอดีนะคะจัดสรรทุกอย่างให้พอดีเพื่อให้ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันไม่เกิดความเสียหายกับตัวเรานะคะแล้วก็ไม่เสียเงินด้วยไม่เสียแฟนเรื่องง่ายก็คือการจัดสรรนะคะเวลาให้มันลงตัวนะคะกับผลประโยชน์หรือว่ารายได้ที่จะเข้ามานะคะรวมถึงการเปย์ด้วยนะคะการจ่ายเงินด้วยนะคะเรามาดูไพ่แห่งความเหน็ดเหนื่อยนะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยนะคะเป็นไพ่จักรพรรดินะคะเป็นไพ่ ไพ่ที่ดีนะคะแต่มันจะเหนื่อยค่ะมันหมายถึงไพ่เกี่ยวกับพวกต่างประเทศด้วยนะคะเป็นพวกเกี่ยวกับต่างประเทศหรือไม่ก็มีคนนะคะถ้าความรักก็คือมีคนต่างชาติต่างภาษาที่มาด้อมๆมองๆเรานะคะ แล้วก็รวมถึงหัวหน้าก็จะให้การสนับสนุนนะคะเพียงแต่ว่าต้องมีอุปสรรคคือว่าต้องเหนื่อยนะคะไม่อยู่เฉยๆแล้วเขาก็จะแบบเราก็จะได้สิ่งที่เราต้องการหรือว่า มีโอกาสอะไรเข้ามานะคะเราก็ต้องเหนื่อยออกไปนะคะ ไพ่ Emperor เนี่ยนะคะแล้วมันก็ยังมีไพ่ Strength ด้วยนะคะไพ่ Strength ก็เป็นไพ่ผู้หญิงจับปากสิงโตนี่ก็เป็นไพ่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ คือจริงๆอาจจะไม่เหนื่อยก็ได้อาจจะเป็นความรู้สึกธรรมดาของชาวพฤษภก็ได้ที่จะได้ทำงานอาจจะแบบว่า ทำงานอาจจะ overtime หรือว่าทำงานเลยเวลาไปก็ได้นะคะ เราก็มองว่าเป็นเหนื่อยไปแต่จริงๆสำหรับบางคนเขาก็ ธรรมดานะคะก็คือว่า เพื่อความก้าวหน้านะคะหรือเพื่ออะไรที่มันดีกว่าก็จะเหนื่อยนะคะแต่ไพ่ Strength นี่ก็หมายถึงการบางทีก็หมายถึงการที่ว่าต้องออกไปกลางแจ้งอ่ะต้องออกไปข้างนอกมากขึ้นนะคะ การที่ว่าเราจะต้องออกไปติดต่อข้างนอกด้วยนะคะได้ไพ่ Lovers ไพ่ Lover นี่เป็นไพ่เกี่ยวกับพวกออนไลน์พวกโซเชียลค้าขายนะคะที่จะต้องติดต่อกับคนภายนอกนะคะ ในเดือนนี้เป็น Lover กลับหัวนะคะ Lover กลับหัวก็ใกล้ๆกับ Hermit ก็อาจจะหมายถึงว่า มีเรื่องที่ต้องพูดเยอะจนขี้เกียจจะพูดเนี่ยนะก็แล้วก็รวมถึงว่ามีการ อาจจะมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับพวกเอกสารนะคะการสื่อสารเจรจานะคะแต่ส่วนใหญ่จะหมายถึงคนที่ไม่ค่อยอยากจะพูดนะคะคนที่ว่า ถ้าจับได้ตัวตนของได้ไพ่นี้ก็คือคนที่เป็นคนพูดน้อยนะคะเป็นช่วงเวลาที่ขี้เกียจพูดนะ แต่ว่าก็เป็นไพ่แห่งการที่ว่าเราจะต้องติดต่อเป็นการค้าขายนะคะ ในเดือนนี้ทำไมได้ไพ่ที่ว่าไม่ค่อยอยากจะพูดมากเยอะนะเป็นไพ่แห่งการอะไรอะรวบรวมพลังจิตนะเพื่อมาแบบว่าต่อสู้กับสิ่งที่จะต้องเผชิญต่อไปเป็นไพ่ถึงการแบบว่ากบดานบางทีก็หมายถึงว่าเราไม่ค่อยอยากจะรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกกบดานนะคะ มีไพ่ดีๆที่จะให้ดูอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Wheel of Fortune นี่ก็เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานะคะบางคนก็จะได้โชคเกี่ยวกับบ้านที่ดินพวกมรดกนะคะยานพาหนะ หรือบางทีก็มีเรื่องที่จะต้องเดินทางนะคะมันเป็นไพ่กลับหัวก็อาจจะมีต้องเดินทางหรือว่าโอกาสที่จะได้ไปเจอเพื่อนเก่าๆนะคะหรือว่าโอกาสที่จำเป็นจะต้องไปยังสถานที่เก่าที่เราไม่ได้ไปมานานแล้วนะคะพูดถึง Wheel of Fortune ดีกว่าบางคนก็มีกำไรจากสิ่งที่ลงทุนไปตั้งนานแล้วนะคะลงทุนไปตั้งนานแล้วไอ้พวก กรมธรรม์หรือว่าอะไรก็ตามแต่เป็น ที่เราทำไปตั้งนานแล้วนะพวกหุ้นก็เป็นไปได้นะคะไพ่กลับหัวนี่หมายถึงว่าก็เวลาเดินทางอะไรพวกนี้ก็อาจจะ เดินขับรถหลงบ้างหรือว่ารถเสียอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะคะมีโอกาสเกี่ยวกับ มันจะเกี่ยวกับพวกการเดินทางนะคะกลับหัวเนี่ย คือสิ่งที่ได้มาหรือว่า โชคลาภจากมรดกอะไรพวกนี้ก็จะต้อง ถึงจะได้มาแต่ก็ต้องติดติดติดขัดขัดไปบ้างนะคะแล้วก็ระวังเกี่ยวกับเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยอาจจะต้องไปหาหมอนะคะ หรือบางคนก็ต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะไอ้ความเหงาเหงาเนี่ยมันมีไพ่แบบเหงาเหงาวิเวกเยอะเนี่ยก็ระวังอย่าให้ไปเป็นเกี่ยวกับพวกซึมเศร้านะคะต้องหาเรื่องไปเปิดหูเปิดตาไปแบบทำให้มัน alert ให้สดชื่นนะคะแต่การที่ว่าเราไปทำบุญเนี่ยเราไปสวดมนต์หรือว่าเราไปบริจาคอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้มีปิติมีความสดชื่นมากขึ้นนะคะไอ้พวกปิติหรือว่าความที่ว่าเราช่วยเหลือผู้อื่นเนี่ยนะคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยมันจะทิ้งไอ้ตัวไอ้ความแบบเหมือนกับว่าความซึมเศร้าออกไปได้มันเป็นไงมันไม่อยู่ด้วยกันน่ะถ้ามีปิติปั๊บไอ้ตัวซึมเศร้ามันก็จะหายไป แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะคะก็วันวันหนึ่งนะก็คิดแต่เรื่องเงินทองเหมือนกันนะคะมีคือเหมือนกับว่าเราจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องว่าหารายได้เข้ามารวมถึงผลประโยชน์ด้วยนะ ทั้งกับตัวเองแล้วก็สิ่งที่จะได้แต่ก็มันก็มีอุปสรรคพอสมควรนะคะให้เราแก้ไขไปนะคะมีไพ่ดาบ หนึ่งดาบด้วยบางคน ก็จะต้องลุยๆไปคนเดียวนะคะ โอเคก็จบตามนี้นะคะสำหรับคนชาวพฤษภมีอะไรมาคอมเมนต์ในช่องของ Khun Me Ong ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับฟังก็ขอให้มีความสุขในเดือนมีนาคมนี้นะคะเพราะว่าคือไพ่สรุปก็เป็นไพ่แห่งการรับโอกาสเหมือนกันนะคะก็เราก็มาดูกันว่ามันจะมีโอกาสอะไรที่เรานึกไม่ถึงเข้ามาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ